21ไหลบ้านบึงไหลสุดท้ายครับ
อันนี้แจ้งมาใช่ไหม
บ้านบึงชลบุรีเล่นกันถึง21ใช่ไหมคะ
อ้าว ไม่เห็นนะคุณชัยธวัฒน์อ่ะ
ที่เป็นคลิปที่คุณชัยธวัฒน์ อันนี้เราเห็นแต่ภาพนิ่ง
มีแต่ภาพนิ่ง
คุณผู้ชมบอกเห็นคลิปแล้ว มีรวมก้าวไกลด้วยนะคะ
ฮะ
ที่เขาเป็นคลิปรวมก้าวไกลแต่ไม่มีคุณชัยธวัฒน์
มีบางคนเขาตัดมา
ค่ะ
ไหนดูซิ
คลิปรวมของพรรคก้าวไกลอะค่ะ มี นี่ไง
เปิดเสียง
เพลงนี้เลย เมลอน
เมลอนนี่ใช่ไหม
เมรอน
มันจะหลอนไปหมดแล้วเพลงเนี้ย ระหว่างรอนะ
อยู่ใน Twitter ของคุณชัยธวัฒน์อยู่ใน Twitter มี
ทวิตพี่ยุทธ อะไร
คุณผู้ชมบอก
ทวิตปลอมอีกหรือเปล่า งงไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้มข้นต่อเลย
อันนี้ไง
นี่เหรอ คือมันก็ตามอายุอะนะ
<laughs>
ด้วยความเคารพนะคุณต๋อม มันดูดุกดิกไปนิดนึงนะ
ขนาดหันหลังเต้นยังรู้เลยว่านี่คุณชัยธวัฒน์นะคะ <laughs> แหม
มันดูดุกดิกไปนิดไหม
<laughs>
ฝึกกับแม่นางอ่ะ
คุณไหมอ่ะฝึกกับคุณไหมได้ค่ะ
จับสองจอเลยฝึกกับแม่นางเขามีจังหวะจากคนแบบเต้นเรียกเท้าอ่ะ
มีหลายท่าด้วย
คือบางคนถ้าไม่ใช่คุณศิริกัญญาเต้นแบบนี้เนี่ยสมัยหนึ่งยุคพี่นะ
ค่ะ
เขาบอกเห็นแล้วมันกวน
<laughs>
มันมีจังหวะจากคนแบบกวนๆอ่ะ แต่ยุคนี้ไม่หรอก
เนี่ยคนแซวคุณไหมบอกเต้นท่าดึงดาวได้ด้วยนะคะ
ฮะ
ดึงดาวยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่ฮิตมากนะ คุณไหม <laughs>
ใจเย็นๆเดี๋ยวรอก่อน ดูบรรยากาศไปก่อน เห็นไหมมีลักษณะการดึงจังหวะเห็นไหม น้องไบร์ท
ค่ะ
จำความคิดพี่ได้ไหม น้องลืมไปหรือยัง
เรื่องอะไรคะ
พี่อยากจะเรียนมากเลย
เรียนเต้น
เต้น shuffle เลย
อ๋อต้องเอาคลิปนั้นมาเปิดให้คุณผู้ชมดูค่ะเต้นจีนเต้นจีนไว้ว่าพี่ยุทธจะแข็งแรงเลยถ้าเต้นได้เพราะมันเหมือนออกกำลังกายด้วยค่ะ
พี่ทำไม่ได้นะ มันเต้นไม่ได้อะพี่ลองอยู่บ้านนะ
มันยากอยู่เหมือนกันค่ะ
เอ็งรู้จักไหม
ที่เป็นคนจีนแล้วก็เต้นแล้วก็เหมือนแกว่งขาขึ้นแล้วก็มีหันมาอีกแล้วก็เต้นเต้นเต้นเตะขาเต้นไป
ตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่เหมือนกันนะ
ฮิตเหรอคะ
ในเมืองไทยมีเห็นคนก็ตั้งกลุ่มเต้นกันนะ คือเขาบอกว่าต้องเต้นขาข้างหนึ่งยกอะไรแล้วก็ถอยหลัง จริงๆนะ เอาเมื่อไหร่ดี
พรุ่งนี้เลยค่ะ
จ้างครูมาสอนเลยไหม
<laughs> แล้ว
มันต้องมีหลักไง
1 2 3 4 5 6 7 8
คือมันไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ต้องเรียกร้องผมทำไม่ได้
พี่ยุทธทำได้
แต่นี่คือการออกกำลังแบบหนึ่งนะ
ใช่เต้นอย่างนั้นออกกำลังแบบนึงค่ะจริงๆเต้นแบบไหนก็ออกกำลังค่ะ
ใช่ไหม ไม่มันก็ คือเต้นบางทีมันเหมือนไม่ได้เต้นอ่ะ
พี่ยุทธต้องฝึกเต้น
ไอ้หาไม่มีอ่ะ
ลองดูสิคะเป็นเหมือนเป็นคนจีนอ่ะ
ที่เป็นคนจีนอ่ะเดี๋ยวมันกลัวโดนไง ที่เป็นชาวนา จำได้ไหม
ฉาก
แล้วถ้าเป็นครอบครัวแล้วเขาก็เต้นกันตึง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 
เป็นนา มันเน้นที่ขา
ตึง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 แล้วขาก็ดูแล้วเต้นมันต้องยิ้มไปด้วยนะ
เดี๋ยวไปหาให้ใช่
ต้องยิ้มไปด้วยนะ น้องไบร์ทพร้อมไหมเราจะมาฝึกซ้อมน้องไบร์ท
ในคลิปมีเหรอคะ
ก่อนจะเข้าข่าวคุณพิธาต่อความเข้มข้นกำลังรออยู่เพราะตอนนี้ พิธากำลังพูดถึงพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งแล้ว เรียกว่าเปิดหน้ากันเต็มที่นี่ผมฉายาเสียมไม่ได้มาง่ายๆ พูดกันจริงๆนะ
ค่ะ
ข่าวต่อไปนี้ฟัดกันเต็มที่เลย การเมืองมันต้องแบบนี้ แข่งขันกันสนุกสนานตรงไปตรงมาประชาชนเป็นคนตัดสินแต่ระหว่างนี้ วันหนึ่งเราจะซ้อมเอาไว้คุณไหมดูอยู่ไหม ผมอยากจะชวนคุณไหมมาสอนผมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
น้องไบร์ท ภาพขึ้นมาสิที่พี่ลองส่งให้มันขึ้นมามั่วๆไม่ใช่สิ
<laughs>
shuffle shuffle เขาเล่นเต้นอะไรนะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลย
ใบไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเต้นอะไรอะค่ะ
เอาขึ้นมาสิ ตะกี้ที่ส่งไปอ่ะ เอาแบบชาวต่างประเทศก็ได้นะ แต่ต้นตำรับเขาเป็นของจีนจะเอามาเดี๋ยวเปลว
อันนี้นี่คล้ายๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้ เน่น้องไบร์ทดูได้ไหม
อ๋อเต้นแล้วมันเหมือนเต้นถอยไปข้างหลัง
มันอย่างนั้นนะ ไปตรงนี้เลย ระหว่างที่เรารอท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจ ระบบ YouTube จะเป็นยังไงเราจะท้าทายระบบน้องไบร์ทไป ตรงนั้นสิ
ไปไม่ได้ใส่รองเท้า
ไม่เป็นไร
นั่นมาค่ะ
น้องไบร์ทถอดถุงเท้าทำไม
ยากไม่เอาใบอาย <laughs> พี่ยุทธต้องทำด้วยกันค่ะอุ้ยมันยาก
ไม่พี่จะเป็นคนกำกับดูเท่านั้นเอง ไปตรงนี้
นี่เขาสอนก่อน
นี่ดูสิน้องไบร์ทเป็นนักเกิดมาเนี่ยพรสวรรค์มันมานะ
เดี๋ยว <laughs> มันใช่หรือเปล่าคะ
เพลงที่มันเข้ามากไอ้รักลิงโงจะโดนไหม รักลิงโงเข้ามากเลยค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพาว
อุ้ยมันยากค่ะ ไม่เต้นไม่ได้
เลี่ยงร้ายประมาณนั้นนะเราจะท้าทายระบบด้วยการเต้นของน้อง
มันใช่ไหมคะมันเต้นยังไงคะ
นี่ไง ไอ้ให้เห็นหน้าน้องด้วยสิ
เดี๋ยวดูขาก่อน
น่ะนั่น
ทำอย่างนี้ไปเลยได้ไหมคะ
พี่คิดว่าถ้าพี่หันมาออกกำลังด้วยวิธีนี้พี่จะสามารถออกกำลังได้ดี แต่ปัญหาคือลองมาเดือนนึงนี่ไม่สำเร็จเลย มันเหนื่อยนะ น้องดูอันนี้เด็กเขายังทำได้นี่ดูไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นสเต็ปค่ะพี่ยุทธ
ก็นั่นไง
เตะไปโต๊ะอีก
น้องดูเห็นไหม
อันนี้ดีกว่าอันนี้ง่ายกว่า
มันเป็นมีมแน่นอนเต้นอะไรวะ ฮะ
เหนื่อยจริง
พี่ไม่ได้ เนี่ยเข้ามากเลยเพลงนี้ พี่ได้แต่ข้างบนให้ดู เห็นไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้โหถ้าเราออกกำลังกันนะ มีครูสอนไหม มันไหม อีกสักนิดหนึ่งสิ
เหนื่อยแล้วค่ะ
อีกนิดหนึ่งเร็ว
เหนื่อย เหนื่อย
ท่านผู้ชมจะเห็นเรื่องแบบนี้ได้ในคุยนอกจอเท่านั้นแหละ เอ้ยน้องไบร์ทได้แล้วว่ะ จริงๆดูพี่ดูขาน้องไบร์ทใช่แล้ว
ไป
มันจะต้องขาข้างหนึ่งชักไปข้างหลัง
เหนื่อยมากเลยค่ะ โอ้ยออกกำลังกาย
ฮะ ฮะ
เฮ้ย เหนื่อยมากเลยขึ้นไหมคะ
มันได้ออกกำลังนะ
ยอดขึ้นไหม
ยอดขึ้นเลย น้องเต้นเท่านั้นแหละยอดพรวดเลยตอนนี้
ยอดลด
ขึ้นแล้ว
ต้อง
ท่านผู้ชมตอนนี้ YouTube มันไม่ได้นับจำนวนจริงเพราะเราดูจากบันทึกแล้ว มันปกติ แต่การเขาที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยมันไม่ใช่ น้องไบรท์
ไปหยุดค่ะ
พี่ไม่ได้
ไปหยุดลองดูค่ะ
พี่ลองหลายวันแล้ว
แต่ต้องถ้าใส่รองเท้าจะดีกว่าใช่
มันมีตะกี้น้องได้แล้วนะพี่สังเกตได้เลยคือมีขาข้างหนึ่งชักหลังมันจะต้องเหมือนกับตัวอยู่กับที่แต่เหมือนขยับแต่ขามันชักหลัง
ค่ะ อันนี้ติดกระโปรงด้วยอ่ะเลยชักไม่ค่อยดี
เอาเปลี่ยนเกงเลยไหม
<laughs> นี่ไงคะ
ฮะ
นี่ไงคะอยู่ใส่กางเกงอยู่ค่ะ
น้องสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งเร็ว อันนี้เป็นความบันเทิงนิดหนึ่งนิดหนึ่งพี่อยากจะดูทำไมน้องเก่งอย่างนี้น้องได้แล้วอ่ะหันข้างสิ
เอาอีกเหรอคะ
เนี่ยใช่แล้วใช่แล้วน้องไบร์ทได้แล้ว ตอนนี้ต้องมาดูท่อนบนมันต้องให้มันมีลีลาแล้วก็หน้าต้องยิ้มเต้นแบบนี้เขาต้องยิ้ม
เหนื่อยมากเลย
ยิ้มยิ้มกล้องซูมเข้าไป ซูมเข้าไป โอเค ตัวเลขขึ้นแล้ว มาเลยน้อง เห็นไหม มันเป็นความคุ้มค่า เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยมากค่ะมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากนะคะ
เรามาถัดเต้นกันไหมไอ้มีครูสอนไหม
เต้นคู่พี่ยุทธ
มีครูสอนไหม ฮะ
โอ้จริงๆต้องมีถ้ามีก็จะดีนะคะ
ไม่จริงๆนะ
อันนี้พูดไม่ได้
เหนื่อยมากเหรอ
เต้นไปเยอะมาก
มันได้หัวใจนะ
ใช่ใช่หัวใจเต้นเร็วมากออกกำลังกายออกกำลังกาย
เหงื่อมาแล้วนะ หอบด้วยอ่ะ
กินน้ำก่อนนะคะ
อ้าว
เออ
สงสารน้องน้องไบร์ทระวังกระโปรงขาดเท้าถอยหลังเนี่ยมันสำคัญนะนี่แล้วถ้ามีจังหวะเพิ่มมีสองจังหวะเห็นไหม
ใช่ใช่เหมือนที่น้องเด็กเต้นนะคะ
มาอ่านข่าวแบบใดให้เหนื่อยได้ขนาดนี้ หอบเลยเห็นไหม ข้อข่าวครับ พี่ยุทธยุเอาใช่สิเป็นหน้าที่ผม
ไปยุดเต้นบ้างเนี่ยคุณผู้ชมบอก
วันไหนพี่พร้อมนี่ตรงนี้เลย วันไหนพี่พร้อมนี่ตรงนี้เลย คือการเต้นให้ดีเนี่ยมันต้องเต้นแบบ จริงๆแล้วถ้าแบบเติมแบบของพี่เข้าไป เอาแบบไทยใส่เข้าไปชนิดหนึ่งเนี่ยของจีนเขาเป็นต้นตำนานมานะ เป็นชาวนาเต้นน่ะ จากลุงคนหนึ่งแล้วก็มีเมียตอนหลังมีลูกมีหลานมาเต้นกันเต็มหมดเลยไปเต้นตามทุ่งนงทุ่งนาอะไรต่างๆเคยเห็นไหม
ค่ะ เคยเห็นพี่ยุทธเปิดให้ไปดู
ของเขาน่าจะยิ้ม ของพี่ถ้าปรับเข้าไปหน้ากวนตีน มันจะมีเสน่ห์หน้าแบบได้เปล่าวะ
ไหนหน้ายังไงคะ
อะไรอย่างนั้นน่ะให้ไปเต้นก่อน
<laughs>
ไหน เต้นชัฟเฟิล เน่ ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหมรอชมพี่ยุทธเต้นพี่ยุทธพร้อมกี่โมงรอชม
เออพี่ยุทธกี่โมงคะ
เอาหาครูอยู่ มันทำเองไม่ได้จริงๆพี่ทำมาเดือนหนึ่งลองมา2 ครั้งแล้ว หมายถึงใน1 เดือนที่มาลองพยายาม2 ครั้ง อยู่หน้ากระจกโคตรทุเรศเลย แล้วไม่ได้ขามันจะพันกัน
มันจะเป็น ลองสักนิดนึงไหมคะ
เดี๋ยวจะต่อคนดูขึ้นแล้ว อยากได้ครูจริงๆเลย ใช่ไหมและพี่ยุทธติดพง ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพี่ยุทธเต้นไปมากๆพุงจะหาย
แล้ววันหนึ่งนะถ้าเกิดทำให้มันเกิดความคึกคักสนุกสนานเชิญคุณไหมศิริกัญญาถ้าดูอยู่ คุณไหมเต้นได้อยู่แล้วเชื่อพี่ไหม
ได้แน่ค่ะใบก็ว่า
แล้วเอาชาวคณะก้าวไกลมาเต้นนะ
ค่ะ <laughs> เออตรงนี้เรียงกันเลยตรงนี้ได้เลย
ฮะ
ค่ะ
มันต้องได้ใช่ไหม แล้ววันไหน ชวนเพื่อไทยมาด้วย
คุณเผ่าภูมิ
ฮะ
คุณเผ่าภูมิ
คุณเผ่าภูมิวันนั้นบอกไม่เต้น
ไม่
กลัวมากเลยเกิดคุณไหมไปเลือกเพลงที่ต้องเต้น
<chuckles> อีกหน่อยคุณหมอภูมิอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วนะคะ ท่านจะมีเวลามากับเราไหมคะ
ไอ้รีบติดต่อมาเลยเดี๋ยวเป็นรัฐมนตรีให้ วันไหนรีบมาเลยเดี๋ยวเป็นรัฐมนตรีแล้วนัดยาก
<laughs> เออ
จริงไหม
ใช่
เป็นรัฐมนตรีแล้วนัดยากขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะเป็นรายการแบบเมาท์มอย
ค่ะ
สนุกสนาน อ่ะไหน
โอ้นี่ข้อมูล Shuffle Dance เมื่อกี้ค่ะ
ใครส่งมา
ลดขาลดพุง ลดสะโพก ลดไขมัน
ฮะ
Shuffle Dance
อย่างนั้นเหรอ
อยากลดน้ำหนักลดไขมันแบบสนุกสนุกนี่คือวิธีการ burn ค่ะ
ไม่สนุกไหม ตอบตัวเองก่อน
สนุก
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ ก็มันเลย burn ไงคะใช่ไหม
มันได้หัวใจด้วยนะ
ใช่ มันได้ผลจะไม่ได้ cardio
แต่พี่อาจจะหัวใจวายไหม
ไม่
ไม่คือถ้ามันเต้นแบบเป็นแล้วนะพี่ว่ามันเบา
เหมือนร่างกายอยู่ตัว
มันรู้จังหวะจากโคนถ้าเป็นแล้ว
ร่างกายอยู่ตัว
น้องใบยังไม่รู้ไง
ใช่ใช่
มันสามารถจะทำให้ความสนุกความมันแบบเท่ๆแก่สาวๆที่เต้นเป็นและยังง่ายด้วย นี่ใช่ไหม แนวเต้นเก๊กเก๊กกระเรกระเร
เก๋เก๋ Shuffle Dance
อ้าวนี่มีข้อมูลเข้ามา
เขาบอกลดขา ลดสะโพก ลดไขมันนะคะ
อ้าวมันจะเห็นผลไวอย่างนั้นเหรอ
ใช่มัน burn รู้สึกได้เลย
พี่เป็นคนขาใหญ่มากเลย
เนี่ยขาเล็กเลยค่ะ <chuckles> เดี๋ยวหลังจากนี้ขาเล็กเลย
น้องใบเห็นใช่ไหม ใหญ่ไหม <laughs> Shuffle Dance ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะ ลดขาลดพุง
อ้าวไหน ไม่ไหวหรอกเหนื่อยแล้วก็หยุด เต้นตั้งแต่ 2016 แล้วห้าผอมกันทั่วโลกแล้ว ดีมากออกกำลังสวข้อเสื่อม พูดถึงเรื่องอะไรสวข้อเสื่อมนี่ตีความไม่ออกเลย
สูง
พูดถึงการเมืองหรืออะไร ฮะ
<chuckles> พี่ไดเรกบอกสูงวัย <chuckles>
พี่ยุทธเต้นบาสโลบก็พอเดี๋ยวเขาต่อพังเต้นไงบาสโลบ
บาสโลปเต้นยังไงนะคะ ยังไงคะ
ฮะ
อ๋อเนื้อที่เป็น แถมอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไง
ใช่ไหม
ฮะ นี่มาแล้วมาแล้ว
อ่านคนเชียร์พี่ยุทธเต้นค่ะ
พี่ยังไม่พร้อม ถ้าพี่เต้นนะ สิ่งที่ต้องมา โทรหาโรงพยาบาลกรุงเทพ
ไบร์ทว่าถ้
มาเจาะเลือดพี่ที่นี่เป็นประจำ มา standby ไว้ข้างล่างเลย
<laughs>
ไม่ใช่เพราะพี่เต้นแล้วพี่จะหยุดไม่ได้
าพี่เต้นล้านวิวค่ะล้านวิว
พี่เต้นแล้วพี่จะหยุดไม่ได้
3 ล้านวิว
ต้องพยาบาลมาจับเท่านั้น
<laughs>
เอาต่อไม่เล่นแล้ว
อ่ะมาค่ะ
มา น้องไบร์ทสุดยอดทำได้ทุกอย่างเห็นไหม ท่านผู้ชม